ไปหึ่มห้ำกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะก็ จริงๆก็บอกว่า ก็อยู่ห่างกันพอสมควรนะคะมีเจ้าหน้าที่ทหารเนาะคอย
IPT ครับ
ดูแลอยู่นะคะมีตชด.ด้วยนะคะแล้วก็มีฝ่ายปกครองเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
Stereo 4,500 Hi-Fi ครับ
รัฐบาลจะใช้เวทีสหประชาชาติ
IPT นะครับของเยอรมันนะครับ
นะคะให้กัมพูชาเนี่ย
สภาพสวยครับ
ยอมรับความจริงให้ได้
สภาพสวย
ว่ายังไงก็ตามจะต้องไม่มีกับระเบิดแล้วนะคะจะไม่เข้ามาลักลอบวางในเขตของประเทศไทยอีกต่อไปเพราะว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้รัฐบาลยังคงจัดกำลังพร้อมรับสถานการณ์ทุกพื้นที่ซึ่งรัฐบาลแถลงต่อองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN มีการประณามกัมพูชาว่า
อันนี้เป็น Harman Kardon นะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha ครับ Vintage ครับ
ปัจจุบันยังคงวางทุ่นระเบิดซ้ำซากนี้ก็เป็นการละเมิดอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศกระทบต่อสันติภาพชายแดนชัดเจนพร้อมจะเรียกร้องให้ประชาคมโลกนั้นเนี่ย
Tannoy ครับ Tannoy
กดดันกัมพูชาต้องทำให้แนวชายแดนณ
ตัวนี้ Modern Shot นะครับ Modern Shot นะครับ
ขณะนี้นะคะ ทุก จังหวัดปลอดภัยปราศจากกับระเบิดหรือทุ่นระเบิดนะคะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเห็นด้วยนะคะแล้วก็สถานการณ์เช้านี้ชายแดน
นี้ KEF ครับ KEF Q500
11จุดใน 7 จังหวัดนั้น
ตัวนี้ PHD ครับ
ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆนะคะกองทัพก็ยังคงตรึงกำลังแล้วก็เฝ้าระวัง
Image 5 นะครับ ตัวนี้เป็น Infinity ครับ
24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยในทุกรูปแบบของกัมพูชา
ตัวนี้เป็น
และก็ต้องประณาม
B&W นะครับ 601S2 ครับ
การลักลอบเข้ามาวางกับระเบิดในพื้นที่ของประเทศไทยที่เป็นเหตุให้กำลังพลของเรานั้น
ตัวนี้เป็น ELAC ครับ ELAC
มีโอกาสระเบิดไปทั้งหมด 6 นายแล้วค่ะก็ส่งกำลังใจให้กับทหารที่อยู่แนวหน้าการปกครองนะคะ
108 ครับ ตัวนี้เป็น Yamaha นะครับ
กับช่วงรวมไทยใจหนึ่งเดียวสำหรับในวันนี้ค่ะ
NSF 700 นะครับ ตัวนี้เป็น Combit ครับ Combit นี่ครับ CXA 60 ครับ
เวลาก็หมดด้วยนะคะสำหรับคืนนี้ใครที่ช่วงบ่ายก็มาติดตามกันนะคะติดตามข่าวติดตามเหตุการณ์แน่นอนนะคะ
นี้ซับวูเฟอร์ Klipsch นะครับ
15 นาฬิกาก็สามารถติดตามทางช่อง 9 อสมทแล้วก็สำนักข่าวไทยได้นะคะที่สารรัฐธรรมนูญค่ะลาไปแล้วเจอกันวันจันทร์สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ Infinity ครับ ตัวนี้ Monitor Audio ครับ ตัวนี้เป็น B&W 685 ครับ
FM คลื่นความ
ตัวล่างเป็น Modern Shot นะครับ
สนับสนุนโดย
ตัวนี้เป็น Klipsch ครับ ตัวนี้เป็น CM5 ครับ B&W ครับ ตัวนี้เป็น NHG ครับ
คุกคามชีวิตและทรัพย์สินประชาชนพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัด
ตัวนี้เป็น B&W 601ST นะครับ
ผู้ชายยื่นหลักฐานต่อ UN อีกเป็นคลิปกัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างต่อเนื่อง
ตัวนี้เป็น Subwoofer Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็น Center Plug ครับ Signature ครับ
ลองยั่วยุและเผยแพร่ข่าวปลอม
ตัวนี้เป็น AVR นะครับ Denon นะครับ
เรือลาดตระเวนยูเครนถูกโจมตีด้วยเรือเร็วไร้คนขับ
ตัวล่างเป็น Pioneer ครับ
มีทหารเสียชีวิตหนึ่งนาย ขณะเดียวกันรัสเซียยังโจมตีกรุงเคียฟครั้ง
ตัวนี้เป็น JBL Subwoofer 10 นิ้วครับ
ใหญ่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ตัวนี้เป็น Denon นะครับ Denon ครับ
ทั้งหมดติดตามได้ในสรุปข่าวภาคเที่ยงวันนี้
7.2 ครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ Subwoofer ของ Unidyne
สวัสดีครับทุกฟังครับต้อนรับทุกฟังเข้าสู่ช่วงสรุปข่าวภาคเที่ยงครับทางสถานีวิทยุอสมทเครือข่ายทั่วประเทศโดยมี FM 100.5 เมกะเฮิรตซ์กรุงเทพมหานครเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดเสียงครับวันนี้ศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 คุณผู้ฟังอยู่กับคุณสาสีธรสังสมธนะและผมณรงค์จันทองครับ
นี่ยามาฮ่าครับ ตัวนี้ Onkyo นะครับ Onkyo มีบลูทูธด้วยครับ Marantz Kenwood นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นซีดีครับ
จะสรุปหัวข้อข่าวที่น่าสนใจรอบเช้าที่ผ่านมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังครับ
ตัวนี้เป็นพก 12 นิ้วครับตัวใหม่แกะกล่องเลยครับ
วันนี้ต้องเกาะติดต้องจับตา เลยนะครับเพราะว่าช่วง9 โมงเช้ามีการประชุมวินิจฉัยคดีนายกรัฐมนตรีได้สนทนาแล้วก็มีคลิปเสียงกับสมเด็จฮุนเซนจะรอดหรือร่วงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะครับขณะนี้ตุลาการประชุมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการจะทำคำวินิจฉัยเพื่อออกนั่งบัลลังก์ในเวลา
เป็นซับวูเฟอร์นะครับ ITT เยอรมนีครับ
15 นาฬิกานี้ครับ โดยตั้งแต่ช่วงเช้าครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและก็ลงมติกันในเวลา 9 นาฬิ